ครับก่อนสวยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวยๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
พนมมือด้วยพนมมือด้วย
ยืนไหมยืนไหม
สวัสดีค่ะ
แว่นใส่ด้วยเราเป็นพรีเซนเตอร์
ยืนไหมลูก ใส่แว่นใส่แว่น
แว่นใส่ด้วยสวัสดีครับ
ยืนไหม
เดี๋ยวจะไปมาสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวยๆสวัสดีครับ
อ่ะยืนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี อ๋อ
เออ
สวัสดีครับ โอเค
ไป
มาไปค่ะ
พ่อ จะได้คิวไปไลฟ์กับ
ครับผม
หรือว่าคุณแม่กำลังไปแล้ว
เอาเรื่องนี้เลยเหรอไม่พูดให้โอนเดย์ซะหน่อย
ไม่อยากได้อยู่ตรง
โอเคมาวันนี้มาร้องเพลง
เอาล้อเรื่องนี้ก่อนวันนี้มาร้องเพลง
เออ
เป็นไงบ้าง
ไม่อยากจะอยู่
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ลูกชายผมตามแม่เขาไปก่อนนะฮะ
โอเคได้
ได้ได้ได้
โอเคอ่ะ
พี่อยู่นะ
ที่อยู่นะ
พี่อยู่กับพ่อได้ไหม
อยู่กับพ่อนะโอเคครับ
โอเค
อยู่เป็นเพื่อนพ่อโอเค
เป็นกำลังใจพ่อๆนะ
โอเคมา
ได้ครับอ่ะ
อ่ะ
ครับ
วันนี้มาร้องเพลงกับแบรนด์ครับผมในงาน OWNDAYS ครบรอบ10 ปีครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะน้องชายก็คือถ่ายรูปเป็นพรีเซนเตอร์ถ้าเผื่อเดินผ่านร้านเนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็นแบบพรีเซนเตอร์แบบ
อืม อ่า เห็นรูปน้องอ่า
สำหรับ แบบแว่นสำหรับเด็กอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เรื่องสุดหล่อ
ก็เลย ได้มาวันนี้ก็เลยได้มาร้องเพลงแล้วก็ ดีใจมากๆนะครับ
ได้ร้องเพลงใหม่ของพี่แดนด้วยพี่บีแอบซ้อมมาเหรอคะหรือว่าไง
เพลงเราเองเพลง
เขาเพิ่งบอกว่าอยากให้ร้องเมื่อ2 วันที่แล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วเรา
แล้ว
ท่องทันไหมครับ
เนี่ยแหละซ้อม2 วัน
<laughs> จริงๆเขาบอกว่าซ้อมวันนี้ด้วย
ส่งรูปไปด้วย ใช่ซ้อมวันนี้ก็เพิ่งหัดร้องกระแดนในห้องทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
เออ
อืม
แล้วสนุกดีครับแล้วก็เพลงเพราะมาก
ตอนนี้ OWNDAYS 10 ปีแล้วค่ะพี่บีอยากให้อวยพรให้ OWNDAYS หน่อย
ครับผมก็10 ปีเป็นปีที่ดีนะครับเป็นเลขที่สวยงามนะครับก็ขออวยพรนะครับให้ พนักงานทุกคนนะครับหรือว่าลูกค้าทุกคนนะที่เคยใช้บริการก็มีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ได้ทำกิจการ business ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับที่อยู่ในเมืองไทยออกไปอีกแบบ20 ปีข้างหน้า
ทำไมค่ะทำไมเขามีไม้เยอะมากอะ
30 ปีข้างหน้า เพราะว่านักข่าวอยากมาคุยกับเราเยอะมาก อ่ะนะครับแล้วก็ถึงไหนแล้วนะ30 ปีข้างหน้านะครับผมแล้วก็
แล้วพี่
หยุดเลยลูก พ่อลืมไปเลยอ่ะว่าพ่อจะพูดอะไร
ก็ลืมเลย
อวยพร
อ่ะมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับทุกคนนะครับ
อ่ะมาถึงคิวไลฟ์บ้างค่ะพ่อ
คิวไลฟ์นานไหมครับกว่าจะได้คิว
คือ เรื่องแบบคิวอะไรนี่ผมไม่ทราบเลยเพราะว่าทางดรจิวเขาเป็นคนจัด แล้วเราก็ไปในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ของ
ของแบรนด์
ผลิตภัณฑ์ชื่อจิวิงนะครับผม
ค่ะ
ก็ดีใจนะที่แบบเอ้ยเราถือว่าคือจริงๆเจนนี่เนี่ยเขาก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นะเป็นแบบเขาเรียกว่าเทศกาลใช่ไหมเป็น
อืม อืมเทศกาลเจน
เทศกาลประสบการณ์เจน
เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดได้ไปก็เหมือนได้ไปติดชื่อว่าแบบเราได้ไปถึงแล้วอะไร
นี่ เออ เหมือนได้เข้าไปร่วม festival นี้
ใช่ไปร่วมเป็นใช่ไปเช็คอินนิดนึงนะครับผมก็ดีใจครับแล้วก็
ไปเช็คอินเนาะ
คือตื่นเต้นแหละกลัวว่าแบบเดี๋ยวตัวเลขมันจะแบบไม่ค่อยแบบปุ๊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 บขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นั่นก็เป็นสิ่งที่
มีลุ้นไหมมีลุ้นไหมพี่บีเพราะบางคนเขาทำยอดกันแบบโอ้ย20 ล้าน30 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับ คือ product เนี่ยเราเชื่อมั่นอยู่แล้วแหละว่ามันโอเคนะครับ
อืม
แต่ว่า ทีเนี้ยมันจะจัดโปรอะไรที่แบบว่ากระตุ้นยอดขายได้ขนาดไหนเนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทางโรเตอร์จิวแล้วนะครับเราก็มีหน้าที่แบบว่าสื่อสารแล้วก็บอกเล่า
เออ
product ว่าแบบเราใช้แล้วเป็นไงเรารู้สึกยังไงกับตัว product คือตัว product เราใช้มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดีแหละ
เออ
ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูกันแล้วก็จะกว่าคนดูด้วย
เออ
เจอกันได้ฮะเขาบอกว่าประมาณ6 โมง
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเจอกันที่นั่น
แต่เข้าจริงกี่โมงเดี๋ยวว่ากัน
ใช่เขาต้องไปตั้งรอใช่ไหม
ใช่ใช่
เด็กๆขนไปด้วยไหม
มีอาจจะมี TP ไปอย่างเงี้ยครับเพราะจริงๆแล้วเจนนี่ รู้สึกว่าจะน้องเขา
น้องยูจิน
จริงๆก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆพีพีนะครับแล้วก็
อ่า
มีอยู่ช่วงนี้เขาเข้ามาทักเหมือนกันตอนที่แบบว่า ทีพียังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มาทักแบบว่า
ค่ะ
แต่บ้านไหนพาแบบเด็กๆเข้าไปมันจะตกแบบพ่อยกแม่ยกเข้ามาอุดหนุนกันได้เยอะนะพี่บีม
นะ ก็ตอนไลฟ์อาจจะไม่ได้อยู่ในเฟรมแต่ว่าอาจจะแบบ
แต่ได้ยินเสียงเจ้าแจ้วบ้าง
ใช่ อาจจะแบบเข้าไปเดินเล่นไปแบบว่าสร้างความสดใสแล้วกันนะครับ
เออ
นะลูกไปกับพ่อไหมเนี่ย
ไปไหมครับ
ไปไหม
ไปไหมครับ
ไปไลฟ์ขายของ
ไปร้านขายของ
ไม่ได้ขายของ
ขายของพวกนี้ขายของ
ไปช่วยพ่อขายของไหมเนี่ย ไปไหม
ขายของขายของได้ไหมลูก
เอาอย่างนี้ดีกว่าในฐานะพรีเซนเตอร์อวยพร OWNDAYS หน่อย
เอาเนี่ย
เออ
รวยๆเฮง
เออ
เออ
ๆอยู่ไปกินไป
เอ
เออ
เออ
อ
โอเดจงเจริญ
เย้
เออ
ถือว่าทำหน้าที่แล้วลูกอ่ะ
เก่งมาก
โอเคอ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้บ้าง
เก็บเก็บเก็บ
เก่งมากเก่งมาก
เอาที่พี่มาพูดถึงพัฒนาการเราเด็กๆนะครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
อะไรนะฮะ
พัฒนาการน้องๆแต่ละคน
อ๋อตอนนี้คือ อย่างวันนี้เขาก็ไปเรียนช่วงนี้เรียนค่อนข้างหนัก
ค่ะ
แล้วก็ตอนแรกผมตั้งใจว่าจริงๆเรื่องแบบการเรียน หลังจากแบบว่าแบบเรียนเสริมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมี
อืม
ตอนแรกนะที่คิดไว้แต่พอหลังๆอ่ะเรารู้สึกว่า คือน้องเขยผมอ่ะก็จะชวนไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นก็จะเป็นแบบทางด้านกีฬาตีกอล์ฟ เตะฟุตบอลว่ายน้ำอะไรเงี้ยคือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำแต่ว่าตอนนี้คือทำแทบทุกอย่างเลยก็รู้สึกว่า
ทำทุกอย่าง
ก็ลูกก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่า บางทีมันก็เป็นการเตรียมเขย่ามันก็เป็นการเตรียมตัวแบบเด็กเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงแห่งการค้นหาแหละว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรกันแน่
เด็กๆชอบไหมพี่บีมที่แบบกิจกรรมแน่นขนาดนี้
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยว่าเขาชอบอะไรตอนนี้ก็คือให้เรียนเปียโนแหละเพราะว่าอยาก คือทำอะไรหลายๆอย่างก็คืออยากให้ลองหาแหละว่าจริงๆเขาชอบอะไรบ้าง อย่างพี่เนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบ อาจจะต้องอยู่ต้องอาศัยการโฟกัสต้องอยู่กับเขาเยอะหน่อยอย่างพี่พีเนี่ยเขาจะค่อนข้างเล่นได้แต่ก็เขายังไม่เคยบอกว่าเขาชอบอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่ว่าเราก็ต้องให้เขาลองทุกอย่าง
อืม
แล้วการพาน้องมาทำงานล่ะคะต้องดิวยังไงเพราะว่าน้องก็เริ่มโตเริ่มมีตัวตนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันยากขึ้นไหมหรือว่าต้องดิวยังไง
ผมว่าบางทีอ่ะเขาสนุกนะที่เขามาอย่างวันนี้สมมติว่าเราจะมาทำงานเราก็จะบอกเขาแหละว่า วันนี้พ่อพ่อมามีมาทำงานนะเดี๋ยว
I J
พี่มาอยากมากับพ่อไหมมาช่วยไหมแต่วันนี้เขาเป็นงานของเขาก็จะบอกเขาว่าวันนี้เป็นงานของหนูนะหนูต้องทำอะไรเงี้ย
R
คือก็เป็นการพูดคุยแหละนะครับผมว่า เตรียมพร้อมด้วยว่าการเกิด
เราปลูกฝัง mindset หรือว่าในการที่ครอบครัวต้องช่วยกันทำงานยังไงบ้างอะพี่
หนูสั้นเหรอ
คือก็ ไม่ได้ลูกไม่ได้
แล้วขามันต้องเป็น
เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงนะ
แข็งแรง
ไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียง
ได้เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงพ่อนะ
นี่ไม่อยู่ตรงนี้
ได้ไหมได้ยินไม่ได้ยินเสียงพ่อได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้โอเค
ลุกขึ้นมายืนได้ไหมลูกเดี๋ยวไมค์บังนะไม่เห็นหน้าเลย โอเคอ่ะ mindset คือยังไง ก็คุยอะครับก็คุยว่าแบบว่า
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็คุยอะครับว่างาน
ว่า
เรามันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็
ฉันบอกว่าฉันร้อง
พอยิ้มแล้ว
มาไหม
พอยิ้มแล้ว
ยังอยากอยู่กับพ่อไหม
โอเค
อยู่กับพ่อต้องนิ่งๆนะลูกต้องนิ่งๆ mindset ก็คือก็คือพูดคุยแหละครับว่าแบบ งานบ้านเรามันเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ คืออธิบายแหละว่ายังไงแล้วก็ พยายามบอกว่าถ้าเกิดงานนี้หนูไม่อยากทำคือคุยกันแต่เนิ่นๆว่าแบบว่างานมันเป็นไงลักษณะงานแล้วก็เราก็จะรู้แหละว่าเขาจะชอบงานแบบนี้หรือเปล่าหรือว่างานอะไรที่เขาไม่อยากทำเราก็ไม่ได้บังคับเขาให้ทำ
ออร่าดาราเหรอพ่อ
อะไรนะครับ
ออร่าดารา
ใช่เหมือนยิ่งโตยิ่งหล่อออร่ายิ่งได้อะไรอย่างเงี้ยพ่อ
ยิ่งโตยิ่งหล่อ ออร่ายิ่งออก
ไม่รู้สึกนะไม่
พ่อคิดว่ายังไงบ้างกับวงการเนี้ย
ไปได้ไหม
ผมว่ามัน
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
ก็ หน้าตาเด็กมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละครับมันไม่ได้แบบว่าตาตรงนี้ตลอดไป
เธอบอกว่าอะไรฉันไม่ได้ยินอะไรเลย
แต่ความซนเนี่ยคงอยู่ตลอดไปรับรองว่าหน้าตาแบบบอกว่าหล่อไม่หล่อเนี่ยเดี๋ยวมันมาดูกันอีกที10
พ่อ
ปีข้างหน้า
ให้พ่อสัมภาษณ์
แต่ตอนนี้ความซนเนี่ยรับรองว่า
เต็มร้อย เกิน
เกินแล้ว
ก็คือแม่แบบปากเปียกกดแฉะทุกวัน อยากให้เขาเป็นเด็กที่แบบว่าฟังแหละเพราะว่าน้องพีเขาจะได้ด้วยความสนุกสนาน
เออ
เขาเป็นเด็กที่แบบเห็นทุกอย่างมันสนุกไปหมดแล้วก็อยากจะทำนู่นทำนี่สังเกตไหมว่าเขาแบบยังอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยอย่างพี่พีอะถ้าสมมติว่าเขาไม่ชอบเงี้ยผมก็จะแบบไม่เป็นไรลูกไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น คือเราบางทีเราก็ต้องดูว่าคนไหนเป็นยังไงก็จะถามเขาแบบว่าน้องพีออกไปได้ไหมลูก ไม่ได้โอเค
ไม่ได้เออ
ไม่ได้ด้วยนะครับ พีก็บังคับไม่ได้
เพราะงานเขาใช่ไหม
ใช่อะไรเงี้ย
เขารู้ใช่ไหมว่าเขาทำงานแล้วเขาได้เงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ลูกก็บอกครับว่านี่เราก็ ทำงานก็คือทำงานก็ต้องได้เงินนะแล้วเราก็แล้วเราจะบริหารเงินตรงนี้ยังไงเราเอาเงินตรงนี้มาใช้อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกลูกไว้
แล้วพี่มีเงินเยอะหรือยัง
น้องพี่มีเงินเยอะหรือยังคะ
พี่มีเงินเยอะยังลูก
เอาเงินไปไว้ไหนครับ
หนูมีเงินเท่าไหร่ลุกขึ้นมาตอบดีเดี๋ยวลุกขึ้นมาหนูมีเงินเท่าไหร่
เอาเงินเท่าไหร่ นี่ตอบใส่ไม้ตอบใส่ไม้
หนูมีเงินเท่าไหร่ครับ
มีเงินเท่าไหร่น้องพี่
หยิบเงินได้เท่าไหร่ละครับ
มีสิบ
10
10 ล้าน
10 ล้านเหรอ
บาทเหรอ
10 ล้าน
10อะไร
เก็บได้
นะครับ
10 ล้าน
ว้าว แล้วตอนนี้เงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหน
แล้วเราจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
เงินอยู่ไหนเงินอยู่ไหน
อยู่ในกระปุก
เอ
อยู่ในกระปุกใส่
เออ
อ
กระปุกไว้10 ล้านเลยเหรอ
โอ้
แล้วจะเอาเงินไปทำอะไร
เอาเงินไปทำอะไรลูก
เอาไปซื้อของ
น้องพีหยอดเองเลยไหมฮะกระปุกหยอดเองเลยไหมครับ
ของเล่นนี่คือ10 ล้านจะซื้อให้หมดเลยไหมลูก
เราอยากซื้อของเล่นอะไรครับ
ไม่ได้แล้วพี่จะซื้อให้หมดประเทศ
ว้าว
ว้าว แล้วน้องพี่ทำยังไงถึงได้เงินมาตั้ง10 ล้านล่ะคะ
เขาพอเครียดแล้ว
ยังไง
มีเงิน10 ล้านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ใช่ไหม
10 ล้าน
เป็นผู้ใหญ่ยัง
เป็นผู้ใหญ่ยัง
เอาไปซื้อทองได้ไหมพ่อไปซื้อทอง
เออ
เออ
ทองหน่อย
ได
อ่า
้
โอเค
ก็ไปเอาไปซื้อทอง10 ล้านเลย
โอ้
เออ
เลิศเลิศ
ซื้อให้พิธีด้วยได้ไหมซื้อให้พิธีด้วยได้ไหม
แล้วพี่จะซื้อทองเป็นสิบสิบอัน
โอ้
อันละเท่าไหร่ลูกอันละกี่น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก
น้ำหนัก
น้ำหนักแขน
10
เช่น
แต่
น้ำหนัก10 บาท
10 เลย10 บาท
แล้วแจกน้ำไหม
แจกไหมแจกไหมแจกให้ไหม
แจกน้ำไหม
แจกด้วยใจดีหน่อยนะปรึกษาแบบนี้ก่อนไหม
แจก
ปรึกษาแบบนี้ก่อน
แต่ทองอันนี้มันไม่ใช่โลโก้เลย
เออ
มันสามารถแปลงร่างเป็นเสื้อ
เออ
เออ
โอเค
โอเคอยากจะพูดอะไรไหมแว่นใส่สบายไหมลูกแว่นใส่สบายไหมครับ
เอาแม่ใส่สบายไหม
อุ้ย
ชอบใส่แว่นไหมใส่แล้วหล่อไหม
มีนุ่มมาก
หล่อมากอุ้ยนุ่มเห
อู้ดูมาก
มากอุ้ย
รอ
รีวิวด้วย
ขายไปเลยยังไงยังไง
มากนุ่มมากใส่ดีไหม
แล้วใส่แล้วหล่อไหมใส่แล้วหล่อไหม
ใส่แล้วเป็นไงครับใส่ดูซิ
ใส่ยิ้มสิยิ้มหวานหวานให้หน่อย
อุ้ย
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เออเพราะว่าใส่สบาย
เพราะอะไรมัน
สบาย
เบาใช่ไหมแว่นมันเบามาก ไปยิ้มไหมยิ้มยิ้มหน่อยแต่ทำท่าเท่ๆหน่อย
เออยิ้มหล่อยิ้มหล่อยิ้มหล่อ
ไหนเด้เด้เด้
มีคนบอกว่าหนูหล่อหนูต้องทำท่าไง
เอ้ย
เวลาไปถ่ายแบบทำไงเวลาไปถ่ายแบบ
ถ่ายแบบ
เออ
เดี๋ยวท่าเท่ๆอย่างนี้เนี่ยที่เคยสอนไงลูกเท่ๆ
ทำเท่ๆข อ ทำนี้ทำนี้
ทำนี้ทำนี้
ทำนี้อยากเห็นอยากเห็นโอ้
ทำนี้ทำนี้ทำนี้
กล้องอย่างนี้กล้องอย่างนี้
ทำนี้ทำนี้ เฮ้ย
แล้วฝั่งนี้
เฮ้ย
<laughs>
อ่า
เอาสิไม่แพ้กัน
โอเค
โอเคโอเคขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เออ
เออก่อนนะคะ